วันนี้เราก็อยู่พี่แซกมือเบสวงลูกทุ่งนะครับสวพครับ
ครับผม
วันนี้ เรามีคำถามครับ ว่าคิดยังไงกับวงดนตรีลูกทุ่งครับ
สำหรับผมนะครับก็ถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งนะฮะ
ครับ
เป็นวงดนตรีที่ ถือว่าอยู่ได้มานานมากเลยนะพอสมควรนะครับ
เป็นตำนาน
เป็นตำนานฮะ
แล้วคิดยังไงกับรุ่นพี่ม หก
รุ่นพี่มหาคนแรก
คนแรกนะครับพี่มอสครับ
พี่มอสนะครับ เป็นนักดนตรีที่เออเล่นได้ดีครับเป็นประสบการณ์เขาก็เยอะพอสมควร
พี่พี่มอสนี่ตำแหน่งทำเป็ด
เล่นได้ดี เป็นเป่าทรัมเป็ตทรัมเป็ตหนึ่งฮะ
ทำเป็ดหนึ่งนะครับบางครั้งก็ไป
ครับผม เป่าแซกอันโต้ครับผม
อันโต้โอเคครับ แล้วคนต่อไปพี่ปิ๊กครับ
พี่ปิ๊กเหรอครับผมอันนี้ก็ถ้าอยู่วงโยนะครับเขาจะเล่นเป็นตำแหน่งเอ่อเทนเนอร์
นะครับ
นะครับส่วนถ้าเป็นวงคอมโบเนี่ยเขาจะเล่นเอ่อจะเล่น
เอ่อ
เป็น
ครับ ครับครับ
<laughs> เล่นเป็นกีตาร์นะครับเล่นกีตาร์ครับ
อ๋อ ครับกีตาร์นี่เขาเล่นแบบทำนองอะไรครับแจ๊สหรือหมอลำครับ
ทำนองเขาจะ เขาจะเป็นแบบเอ่อแบบแจ๊สผสมหมอลำนิดนึงนะครับผมแต่สไตล์การเล่นเทคนิคของเขาคือเขาจะ
อ๋อ
เขาจะทำแบบนี้ครับ
นิ่งๆ
นิ่งๆหน้าเขาจะนิ่งมาก
เออมึงจะซูมหา <laughs> โอเคครับ แล้วคนต่อไปพี่เจเลครับ
พี่เจเลครับผม
มือแซกครับ
อันนี้ก็พี่เจเลก็ สายตาผมนะครับผมเล่นได้ดีมากเลยครับเขาอยู่ตำแหน่งเอ่ออันโต้เหมือนกัน
อันโต้ โอเคแล้ว คิดยังไงกับพี่ก๊อบแก๊ปครับมือจำเป็ด
พี่ก๊อฟแก๊ปนะครับผม เขาเป็นคนที่เอ่อ อารมณ์ดีนะครับ
ครับ
มีมุกฮาปล่อยมาเยอะเลยครับผม
ครับผม
เล่นทำเป็นนี่ก็ถือว่าได้ดีเหมือนกันครับ
โอเคครับแล้วลงมาที่มห้านะครับ
ครับผม
เอ้ยมหกลืมคนหนึ่งครับ พี่เกตครับ พี่เกต
อ๋อพี่เจนะครับ
เกือบลืมเลยครับ
ก็พี่เจนะครับก็จะเล่นเอ่อเป็นตำแหน่งทรอมโบนนะครับเป็นเสียงประสาน
ครับ
จะเล่นแบบ
ประสาน
เสียงเออมันจะ
คอดินไหม
มันคอร์ดดรีมฮะมันอาจจะ
คอดิน
ถึงคนฟังเขาอาจจะยังไม่ลื้งหูเท่าไหร่ครับผม
ขนาดคนเล่นยังไม่เลื้อนหูเลยครับ
ครับผม
แล้วลงมาที่มห้านะครับ
ครับ
คนแรกนะครับ อาจารย์ในมือแซกครับ
อาจารย์แรกมือแซงเนี่ยก็ก็ถือว่าประสบการณ์เขายังน้อยอยู่นะ
นะครับ
คือเขายังเล่นได้ไม่ดีพอเท่าไหร่
ความหล่อนี่สู้คุณได้ไหม
เข้ารอเนี่ยมันก็ต้องสู้ผมไม่ได้อยู่แล้ว
โอเคครับ คนละชั้นกันเลยใช่ไหม
คนละชั้นครับคนเรามันดูที่ใจ
ใจแล้วคุณหล่อ
กับใจกับความยาวใหญ่ด้วย
โอเคครับ ลงไปที่อาจารย์เพียว
เพียวนะครับ
มือแซกครับ
อาจารย์เพียวนี่ก็อยู่ตำแหน่งเอ่อเป่าอันโต้ครับผม
อันโต้นะครับ แล้ว
เขาจะเป็นคนเอ่อร่าเริงฮาฮาดองๆหน่อยครับ
ครับผม แล้วคนโวยวายนิดนึง
ครับผม
แล้วเขาเล่นยังไงครับ เล่นดีหรือยังไง
เทคนิคการเล่นนะครับคือเขาจะ สไตล์การเขาเขาจะเป่าแบบ เขาจะงุ้งงำงุ้งงำอย่างนี้นะครับผม
โอ้เป็นสเต็ปเทพอยู่ไหม
แต่ก็ถือว่า เป็นสเต็ปเทพของเขาครับผม คือเขาจะเอ่อขยันอยู่นะครับผมเขาจะฝึกอยู่ตรงนั้นแหละครับเพลงไม่ได้
พยายาม ลงต่อไปแล้วครับ พี่ปอนมือทำเป็ดครับ
พี่ปอนนะครับก็ ดูหน้าเงียบๆแต่ข้างในเนี่ยโอ้ยมัน อืม
อืม เงื่อนนี่คืออะไรครับ
รายการ
เอาง่ายคือฟาดเรียบ
ตาเรียบอ๋อ
ถ้าเขาจะเขาเล่นกีตาร์กับทรัมเป็ตนะครับผม
ครับ
ถ้าอยู่วงคอมโบเนี่ยเขาก็อาจจะเป่าทรัมเป็ตได้ครับปีนี้
ครับแต่ปีนี้อาจจะ
อาจจะได้เล่นกีตาร์ก็ได้ครับผม
ครับก็ไม่แน่เหมือนกันนะ
ไม่แน่เหมือนกันนะครับ
แล้ว คนต่อไปเลยครับ
คนต่อไปครับ
น่าจะรู้ๆกันดีครับ
ครับคุณคุณบิ๊กฮะ
ครับผม คิดยังไงกับเขาครับเขาหล่อไหมครับ
เออ ก็ถ้าสายตาผมก็ถือว่าอยู่ในปานกลางนะแต่ยังไม่ดีเท่าไหร่ เอ่อในเทคนิคการเล่นครับเขาจะมีสไตล์การเป่าทรอมโบนแบบเช็ค ทำให้คนแสบดากมากเลยครับผม
เฮ้ย ปีตะกี้เขาเป็นยังไงครับหล่อไหมครับ
ไปโอเคโอ้ยเขาเอ่ออยู่ในซอกเหลือเขาก็เป่าแบบ ไม่รู้เหมือนกันเขาเป่ายังไงครับ
โอ้แล้ว คนลงมาที่ม สี่ ครับม สี่ นี่
เอ้ยคุณลืมคนใครไปหรือเปล่าครับ
อ๋ออ๋อพี่แซคนะครับมือเบสคิดยังไงครับ
กงกิ้งกงกิ
กง้ยิงลืมเลย
งกงกิ้ ง
อ่ะ
คิดยังไงกับพี่แซคครับ
อ๋อผมนะครับสไตล์การเล่นของผมก็คือผม
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวคิดไงครับว่าเขาเล่นดี
ก็ถือว่าเขาเล่นดีครับต้องความหล่อก็บวกกันมา มันต้อง
มันเข้าเรื่องหล่อได้ไงวะ
เล่นดีความหล่อต้องมาที่หนึ่งด้วยครับผม
ครับผม
แต่ถ้าการกินเขากินเรียบ
ครับโอเคครับ
กินเรียบทำไมของฟรีคือหมดเลยครับผม
ขอโฆษณาเนี่ยพี่แซคนะครับทั้งหล่อทั้งรวยเล่นดนตรีเจ๋งครับ
ครับ
ท่านี้ท่านี้ท่านี้อืม
อ่ามสี่ครับอ่ามสี่ครับ
มสี่มา มสี่คนหนึ่งมีคนหนึ่งมสี่คงรู้ว่าเป็นใคร
มสี่ คุณเฟิร์สนะครับผม
เฮ้ย
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อคน
มือทำเป็ดมือทำเป็ด
มือทำเป็ดมือทำเป็ดผู้หญิงฮะ
เป็นผู้หญิงครับน้องนี่น้อง
น้องนุกนิก
หนุ่มเลี่ยม
นิ่มน้อง
น้องนิ่มนะน้องนิ่มน้องนิ่ม
นะครับผมคิดยังไงครับ
ก็ การเล่นของน้องก็คือเขาก็มีเทคนิคพอสมควรมีประสบการณ์พอสมควรนะครับ
เป็นเขาย้ายมาจากโรงเรียนสตรีนะครับ
ครับเป็นถือว่าเป็นน้องใหม่นะครับผม
ครับ
ยัง
ซาวทำเป็ดก็โอเคครับ
โอเคครับใช้ได้อยู่
ครับผม
เอ่อส่วน ก็อยากจะฝากอะไรนิดนึงนะครับผม
คิดคิดยังไงว่าปีนี้เราจะลงวงลูกทุ่งไหมครับเราคิดว่าเราจะได้ที่ไหนครับ
คิดว่าปีนี้เราเอ่อจะลงสายกอนะครับวงลูกทุ่ง คือตำแหน่งเนี่ยเอ่อ ถ้าปีนี้ดีนะก็น่าจะได้อยู่เอ่อ สิบไม่ก็สิบเอ็ดสิบสองนี่แหละนะ
ในเขตนะครับ
ในเขตเหรอครับอ๋อ